สวัสดีครับ กลับมาพบกับนายจีทีเด็ดบอลสเต็ปสองอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากสองคู่อีกเหมือนเดิมนะครับ ไปเริ่มด้วยที่คู่แรกกันเลยนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งของบ้านเราวันนี้นะครับไบรตันเปิดบ้านรับการมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับ ก่อนที่จะขยับไปเป็นหนึ่งลูกควบครึ่งนะครับสูงต่ำนะครับราคาเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ วันนี้นะครับไบรตันมาด้วยแผนการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับนำทัพมาโดยเดนิเอล เวลเบกนะครับอาดัมลาลาน่านะครับแล้วก็เรนโดทอสซานะครับ ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ มาด้วยแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะครับนำทัพมาโดยติโว อโวเนยี่นะครับเบนนาร์ดจอห์นสันนะครับแล้วก็กิฟไว้นะครับ ผลงานที่เจอกันสิบนัดหลังสุดนะครับไบรตันชนะสี่เสมอสามแล้วก็แพ้สามนะครับ สิบนัดหลังสุดของไบรตันนะครับไบรตันชนะห้าเสมอสองแล้วก็แพ้สามนะครับสามนัดหลังสุดไม่ค่อยดีเลยนะสำหรับไบรตันนะครับ ส่วนนอตติงแฮมนอตติงแฮมสิบนัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หกนะ ไบรตันนะครับ ผลงานสะดุดลงไปเยอะมากนะครับจากต้นฤดูกาลที่ผลงานร้อนแรงเนาะสามเกมหลังนะครับเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวนะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับยังต้องประสบปัญหานะครับที่ต้องจูนและปรับระบบภายในทีมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับจนตอนนี้นะครับไร้ชัยมาแล้วเจ็ดนัดรวดติดต่อกันนะครับเจ็ดนัดที่ว่านี้นะครับแบ่งออกเป็นแพ้หกนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งนั่นเองนะครับ แย่มากนะครับสำหรับนอตติงแฮมนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับมีปัญหาพอสมควรนะครับแต่เกมนี้นะครับเรทเปิดมาอาจจะดูแพงไปนิดนึงแต่ก็มองว่า ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากของไบรตันนะครับที่ว่าน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับยังไงวันนี้ไบรตันน่าจะมีหนึ่งลูกแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ขอเลือกไปที่ไบรตันละกันนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ต่อมานะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของราโยบาเลกาโน่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับราคาเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ วันนี้นะครับแอตเลติโกมาดริดมาด้วยแผนการเล่น สาม ห้า สอง นะนำทัพมาโดยอองตวนกิตมันนะครับแองเคิลเคเรล่านะครับโทมัสเลมาส่วนราโยบาเลกาโน่นะครับมาด้วยแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนำทัพมาโดยเซอร์จิโอ เคโมโรนะครับไอซิส ปาเรซอนนะครับแล้วก็ออตตาวาเลนตินนะครับ สิบเกมหลังสุดของสองทีมนี้นะครับที่พบกันมาดริดนะครับชนะไปแปดแล้วก็เสมอสองนะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับสิบเกมหลังสุดชนะห้าเสมอสองแพ้สามนะครับส่วนราโยนะครับสิบเกมหลังสุดราโยชนะสามเสมอสองแพ้ห้านะครับ มาดริดนะครับฟอร์มเริ่มนิ่งแล้วนะครับหลังจากเก็บชัยติดต่อกันมาสามนัดในลีกนะครับแถมล่าสุดก็บุกไปทุบบิลเบาได้ด้วยนะครับแสดงให้เห็นว่าพวกเขาค้นพบสิบเอ็ดตัวจริงแล้วนะครับก็น่าจะลงสนามด้วยโมเมนตัมอันยอดเยี่ยมของทีมชุดนี้ต่อไปนะครับส่วนทางกับราโยนะครับ ราโยนะครับฟอร์มตกกูไม่กลับเลยนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนซึ่งเจ๊งชัยมาสามนัดติดแล้วนะครับ ล่าสุดออกไปโดนทีมท้ายตารางอย่างอัลเมเรียนะครับบุกทุบกลับมา หนึ่งประตูต่อสามนะครับ นอกจากนั้นนะครับ สี่เกมหลังสุดนะครับที่ราโยมาเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับแพ้ต่อเนื่องนะครับไม่เคยชนะเลยไม่เคยเสมอด้วยนะครับยังไงคู่นี้นะครับขอเลือกไปทางแอตเลติโกมาดริดแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นายจีด้วยนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นายจีไปก่อนแล้วกันเนาะบ๊ายบาย